วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 73 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการหว่านเพาะ เราฝึกฝนเต๋าเพื่อรับการเจริญภาวนาจากกฎ มิใช่เพื่อการจำกัด เหตุใดท่านเหลาจือจึงกล่าวว่า สิ่งที่สวรรค์เกลียดชัง ผู้ใดทราบเหตุผล อริยบุคคลให้ความสำคัญต่อสิ่งหลัง เพราะคนเราอยู่ในโลกนี้ ทุกเวลานาทีล้วนเผชิญหน้ากับการเลือกสรร คนจะล้ำเลิศเพียงใด ก็ไม่อาจอยู่เหนือกฎได้ ทำได้เพียงประยุกต์ใช้กฎเท่านั้น เราฝึกฝนเต๋าธรรมชาติ เพื่อรับการเจริญภาวนาจากกฎ มิใช่เพื่อถูกกฎจำกัด การได้รับการเจริญภาวนาจากกฎตลอดเวลา คือสติปัญญา หากถูกกฎจำกัดไปทุกหนทุกแห่ง เรียกว่าโง่เขลา ระหว่างสองสิ่งนี้ สิ่งใดให้คุณหรือให้โทษ สามารถดูออกได้ทันที เราจะรับการเจริญภาวนาจากเต๋าธรรมชาติ โดยไม่ถูกจำกัดได้อย่างไร ท่านเหลาจือเรียกคนประเภทนี้ว่า ผู้รู้รักษาชีวิต หรือก็คือผู้ที่เชี่ยวชาญการบำรุงรักษาชีวิต พลังที่เขาแสดงออกคือ เดินเท้าไม่พานพบเสือสิงห์ เข้าสมรภูมิไม่ถูกฆ่า กล่าวคือ เดินตามป่าเขาลำเนาไพร ไม่พบสัตว์ร้าย แม้ไม่สวมชุดเกราะ เข้าสู่สมรภูมิ ก็ไม่ถูกคมดาบของข้าศึกทำร้าย สิ่งเหล่านี้ดูคล้ายมหัศจรรย์ ความจริง การพบปะกันของสรรพสิ่ง ล้วนพัวพันกับกฎแห่งกรรม ซึ่งกระทำโดยกฎจักรวาล จิตภายในของผู้รู้รักษาชีวิตนั้นสงบนิ่ง ไม่คิดเพ้อเจ้อ ไม่พูดและกระทำสิ่งเหลวไหล ไม่ทำร้ายผู้อื่น เพื่อชื่อเสียงและผลประโยชน์ และไม่หวั่นไหวเพราะอารมณ์และความทะยานอยาก เขาปฏิบัติต่อผู้คนตามธรรมชาติ สยบตนเองอยู่ตลอดเวลา ทำตนให้ดีและปล่อยวางตนเอง เขาเดินร่วมทางกับเต๋าธรรมชาติ ดังนั้น ฟ้าดินจึงปกป้องเขา พลังอันสงบและมีสิริมงคลในตัวเขาไม่เคยเพาะเหตุร้าย จึงไม่ต้องรับผลร้ายเองตามธรรมชาติ จะเป็นผู้รู้รักษาชีวิตที่ได้รับการเจริญภาวนาจากเต๋าธรรมชาติได้อย่างไร เราสามารถศึกษาและปฏิบัติตาม 6 วิธีการจากคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 10 ได้ดังนี้ 1. รวมเป็นหนึ่งกายกับใจ ไม่แยกกันได้ไหม การรับรู้และการปฏิบัติต้องรวมเป็นหนึ่งเดียว คนกับงานรวมเป็นหนึ่งเดียว ทำดีเสมอต้นเสมอปลายทุกเรื่อง และโอบกอดเต๋าที่ยิ่งใหญ่ไว้อย่างเหนียวแน่นตลอดเวลา สำหรับเรื่องนี้สามารถอาศัยการอ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจิงทุกวัน เพื่อเทียบกับตนเอง การอ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจิง คือการอ่านตนเอง การปฏิบัติตามคัมภีร์เต้าเต๋อจิง คือการทำตนเป็นผู้มีเต๋า 2. อ่อนโยนและตั้งใจ คล้ายทารกได้ไหม ต้องรักษาเจตนารมณ์ไว้ภายใน แฝงไว้ด้วยความอ่อนโยน กายและจิตยืดหยุ่น สำหรับเรื่องนี้สามารถอาศัยการเต้นรำ รำมวย และออกกายบริหารเต้าเต๋อซิ่นซีทุกวัน เป็นคนที่มีกายใจรวมเป็นหนึ่ง พิสูจน์ยืนยันกฎด้วยร่างกาย นี่คือวิธีการฝึกปฏิบัติที่ดี 3. ชำระล้างจิตใจ มีจุดด่างพร้อยหรือไม่ ต้องใช้จิตเป็นกระจกเงา คอยชำระล้างอยู่ตลอดเวลา ฝึกฝนให้ตนมีความสามารถในการแปรเปลี่ยนความขุ่นมัวเป็นใสสะอาด สำหรับเรื่องนี้สามารถอาศัยการเขียนบันทึกประจำวันแห่งการตื่นรู้ทุกวัน เมื่อมีการตื่นรู้นำทาง การฝึกปฏิบัติจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว 4. ดูแลรักประชาคล้อยตามอูเหวยไหม ต้องเข้าใจสภาวะที่ตัวเรากับประเทศเป็นองค์กรเดียวกัน ท่ามกลางการดำเนินชีวิตให้ลึกซึ้ง ทดแทนบุญคุณบิดามารดา ประเทศ สังคม มหาชน และมวลชีวิตทั่วหล้า จูงมือทุกคนร่วมกันปลูกพนาบุญที่สงบสุข 5. ประตูสวรรค์เปิดปิด สงบนิ่งได้ไหม ต้องรักษาความสงบนิ่ง วางตัวอยู่ต่ำ อ่อนโยนและให้อภัย แต่ละวันให้เวลาตนเองสงบจิตใจสักหน่อย การเยียวยาจึงเกิดขึ้น และชีวิตจึงมั่นคงได้ 6. รอบรู้และเข้าใจ อ่อนน้อมได้ไหม ต้องเข้าใจชีวิตและทำให้ชีวิตเบ่งบาน เมื่อตนเข้าใจลึกซึ้งแล้ว ยิ่งต้องเก็บงำผลงาน สร้างคุณูคลายขโมย สั่งสมคุณธรรมอย่างเงียบๆ จึงเป็นวิถีที่ถูกต้อง เหตุใดเราจึงต้องศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง ก็เพื่อให้ได้รับการเจริญภาวนาจากกฎ เป็นผู้รู้รักษาชีวิตที่อิสระเสรีและหลุดพ้น หากพ่อแม่ศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง ลูกๆจะดี วงตระกูลจะเจริญรุ่งเรือง หากนักธุรกิจศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง พนักงานจะดี กิจการจะเจริญก้าวหน้า หากผู้บริหารประเทศศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง ประชาชนจะดี ครอบครัว ประเทศ และทั่วหล้าก็จะดีตามไปด้วย ในความเป็นจริง เต๋าธรรมชาติมิได้อยู่บนฟ้า แต่อยู่ในดวงจิตเรา ขอเพียงฝึกฝนจริง ทุกคนล้วนสำเร็จได้ อรุณสวัสดิ์ กล่าวกันว่าชีวิตคนเราคือสถานฝึกปฏิบัติ พฤติกรรมของคนเราเกิดมาจากความคิด เมื่อเปลี่ยนความคิด พฤติกรรมจึงเปลี่ยนแปลงได้ การฝึกปฏิบัติคือการฝึกฝนพฤติกรรมที่ผิดเพี้ยนของตนให้ถูกต้อง สิ่งที่ฝึกฝนคือจิตของตน อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 เผยแพร่วันที่ 2202